สวัสดีค่ะทุกคน
ไม่แต่งงานไม่แต่งงานค่ะ
มีอะไร
ฮะ
อ่ะเข้าเลย
เอาเลยนะคะ
ค่ะ
อ่ะเป็นไงคะเห็นข่าวเซอร์ไพรส์ไหมคะ
มีอะไรแสดงความยินดีก่อนไหมหรือว่ายังไงหรือยังไง
อ๋อ ก็เห็นข่าวก็แสดงความยินดีค่ะ รู้สึกดีใจด้วยอะไรอย่างงี้
จะไปร่วมงาน
เออ
เรา
ไหมคะ
ไปร่วมงานไหมจริงๆ ถ้าพี่เขาชวนแล้วเราว่าง เราก็ไป แต่ถ้าเราไม่ว่างเราก็คงไม่ได้ไปอะไรอย่างงี้
อืม
จริงๆจ้ารู้มาสักพักรู้มานานแค่ไหนแล้วหรือไม่รู้เลย
ไม่รู้อะไรเลยนะพี่ จริง ๆ แล้วแบบไปทำงานทุกวันอะไรเงี้ยไม่ได้เพราะเราไม่ได้ติดต่อกับพี่เขาอยู่แล้ว เราเลิกกับพี่เขามาปีกว่าแล้วอะไรเงี้ยก็ต่างคนต่างอยู่ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะกัน ก็มีอะไรก็ support กันอะไรแค่นี้ค่ะ
อืมพอเห็นข่าวตกใจไหมเพราะมันรวดเร็ว
แต่คือ เพราะหลายคนก็เซอร์ไพรส์ว่ามันรวดเร็วมากอะไรเงี้ยเปิดปุ๊บแต่งปั๊บ
ไม่นะหนูว่าจริงๆอ่ะ ไม่รวดเร็วหรอกนะ ด้วยอายุพี่พี่เขาก็ต้องต้องหนูว่าต้องแต่งแล้วล่ะเอาจริงๆต้องมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็น่ารักดีอะไรเป็นคู่ที่น่ารักดี
เราเคยเจอมาก่อนไหมคู่นี้
ไม่เคยเจอเลยตั้งแต่เอาจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่คู่นี้นะตั้งแต่เลิกกันไปยังไม่เคยเจอพี่เขาเลยตอนเนี้ย ปีกว่าค่ะ
แต่เราก็แสดงความยินดีด้วยเนาะ
ใช่ค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะ
แต่ถ้าเขาเชิญมาก็ยินดีไป
ก็จะ
ยินดีไปค่ะ ถ้าว่างไปแน่นอน
ตอนนี้เวลาเราโพสอะไรหลายๆอย่างพอเขาประกาศแต่งปุ๊บแล้วเราโพสหลายคนก็จับโยงว่าเอ๊ะเราโพสถึงเขาหรือเปล่า
เอ่อจริงๆเนี่ยจะโพสต์เวลาจะโพสต์เนี่ยเวลาโพสต์เศร้าๆเนี่ยจริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ คือเป็นคนที่แบบว่าเราโพสต์เศร้าเพราะว่าเราจะเขียนแคปชั่นว่าแคปชั่นอกหักใน Google <laughs> แคปชั่นออยแคปชั่นอะไรเงี้ยแล้วแต่อารมณ์เราหรือว่าตามภาพเราอะไรอย่างเงี้ยแต่คนก็ชอบเอาไปโยงจริงๆอ่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่เขาเลยค่ะ
ไม่ไม่ได้มีอารมณ์แบบว่า hurt hurt ไม่เกี่ยวเลยมันเป็นเรื่องของเรา
โอ้ ปีผ่าหนูเล่นงานมาแล้วพันกว่างาน <laughs> หนูคงหนูคงไม่ได้นึกอะไรแล้วอ่ะเอาจริงๆ
เออแต่ไม่มีส่งข้อความหรือโทรไปยินดีไหมคะ
ไม่ได้ส่งอะไรเลยอะค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆเราเกรงใจเกรงใจเกรงใจ ทั้งทั้งพี่เขาแล้วก็น้องผู้หญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหนูว่าพอเลิกกันมาแล้วให้มันอยู่ในสถานะ พี่น้องกันโดยที่แบบไม่ต้องส่งอะไรหากันอะดีแล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนจะได้สบายใจด้วยอะไรเงี้ย
แต่พอพี่เขาออกมาพูดอะค่ะจ๊ะก็มีเหมือนแบบคอมเมนต์แซะเราด้วยแบบเออเพราะเราไม่แต่งอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็เลยแบบ
อ๋อจริงๆแล้วว่าการแต่งงานมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะสำหรับจ๊ะนะคะจ๊ะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามันคือมันคืออนาคตเราเลยอะ คือจริงๆครอบครัวเรามีเรามีพ่อมีแม่มีครอบครัวเรา แต่ถ้าเราตัดสินใจแต่งงานไปมันก็จะต้องแบบมีคนนึงเข้ามาอยู่ในชีวิตเราเลย เราก็อาจจะเป็นคนคิดคิดเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยเมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่ไงอาจจะแบบว่ามาแล้วแล้วด้วยอายุเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หมอดูเขาทักเรานะหมอดูทักเราว่าปีหกเก้ามีรอยจะแต่งนะ
สำหรับบางคอมเมนต์
ปีหกเก้าหมอดูทักมาสองปีแล้วตอนนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มเตรียมเตรียมสถานที่แล้วแต่ขาดเจ้าบ่าว
เหมือนพ่อก็ตามหาเจ้าบ่าวอยู่ถูกปะ
ใช่ค่ะจริงๆพ่อกับแม่ตอนนี้ทำตัวเป็นเอ่อแม่สื่อกับพ่อสื่ออยู่เพราะว่าไปชอบหมอคนหนึ่งพ่อกับแม่ชอบแล้วก็อยากจะให้เราไปชอบกับหมอเราก็ไม่เคยเจอหมอแล้วเราถามเขาว่าเออเขาโสดไหมอะไรไหมพ่อกับแม่ไปสืบมาแล้วว่าโสดก็เลยอยากจะไปขอหมอให้หนูเลยอะไรอย่างนี้
หมออะไรอะจ๊ะหมอหมออะไร
จะขอผู้ชายให้เราเหรอ
ขอผู้ชายให้หนู
หมออะไรหมออะไร
เป็นหมอโรคหัวใจ
อ๋อ
อ่า แล้วก็แล้วแล้วแล้วมีโอกาสไปตามเจออย่างตามที่แม่ต้องนัดให้
โอ้ยหนูพูดตรงๆหมออยู่สิงห์บุรีหนูว่าอยู่กรุงเทพ พ่อกับแม่หนูบอกว่าหนูจะไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมจะให้หนูขับรถจากกรุงเทพไปฉีด
เข็มหนึ่งอ่ะ
สิงห์บุรี
ก็จะไปหาหมอ
เป็นยังไงเป็นไงบ้างเขาเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้เราเขาอยาก
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเขาก็อยากให้เรามีแฟนแหละเพราะว่าปีผ่านที่เราแบบว่างมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำแต่งานเขาก็เลยแบบว่ากลัวว่าเวลาเราเครียดเราจะไม่มีแบบใครให้คำปรึกษาหรือให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากให้มีแฟนแต่การที่มีแฟนต้องมีแฟนที่แบบว่าเอ่อเป็นผู้ชายที่ทำงานนะขยันนะ ดูแลลูกเราได้ดูแลนะที่นี้ไม่ใช่เรื่องเงินนะคะคือแบบ support ความรู้สึกกันอะไรอย่างงี้
ทั้งชีวิตแสดงว่ามันเป็นการคุยกันจริงจังบนโต๊ะอาหารเลยสามคนพ่อแม่ลูก
คุยกันจริงจังมาปีผ่านแล้วแต่เรายังไม่เคยเจอหมอ
อ่า
แสดงว่าโอกาสที่เป็นคุณหมอคนนี้ก็ไม่น่าใช่แล้วใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่หรอกค่ะเพราะว่าเอาจริงๆอะเราคิดว่า ถ้าเราชอบใครเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเราชอบของเราเองอะไรอย่างนี้อ่าแต่ผู้ใหญ่ก็จะมองอีกอย่างหนึ่งอยากให้แบบ อะไรที่มันผ่านหูผ่านตาเขามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตอนนี้คนไม่
นั่นจริงชีวิตชีวิตเราจะแล้วจะไปเจอใครพอกลับบ้านไปนอนตื่นตอนเย็นไปคอนเสิร์ต
เพราะงานเราเยอะ
เนี่ย
แล้วกลับ
มากอ่ะ
วันนี้หนูสองงานอะ
อ่า
เออทุกวันเมื่อวานก็สองงานวันนี้สองงานพรุ่งนี้สองงานอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เจอใครหรอกชีวิตอะก็ทำทำแต่งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหงาไหมคะ
เอาจริงๆมันก็มีคนคุยบ้างมันก็มีมีแบบคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบผ่านๆกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ไอ
คุยกี่คนคะ
สิบหกเออไหนเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวก็จะคุยสิบหกคนมาเยอะ
อ่าได้แล้วได้พาดหัวแล้ว
ได้พาดหัวแล้ว
สิบหกคน
<laughs> ไม่จริงๆมีคุยบ้างมีคุยอยู่ประมาณคนนึง
อันนี้คือความ
สเปคเราเปลี่ยนไปไหม
คุยเล่นๆคุยจริงจังคุยซีเรียสยังไงบ้างคนเนี้ย
เอาจริงๆหนูหนูปีผ่านที่ผ่านมาไม่ไม่รู้สึกอยากจะคุยจริงจังอะไรขนาดนั้นเลยเพราะว่างานเราเยอะไงคะพอเราทำทำมีมีสร้างบ้านด้วยมีพูลวิลล่าด้วยมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะมากแล้วการสร้างบ้านอ่ะปัญหามันเยอะด้วยเราก็แก้ปัญหาทุกวันทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีคิดจริงจังเรื่องนี้สักเท่าไหร่
แต่ว่าตอนนี้มีคนคุยอยู่แล้ว
แต่ผู้ชาย
มีมีคนคุยค่ะ
พิเศษแล้ว
ไม่ถึงกับพิเศษหรอกอะไรอย่างเงี้ยคุยกันไปก่อนเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพี่
ในวงการ
แต่ผู้ชายเขาโอเคใช่
ไม่ในวงการเลยแล้วในวงการเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่คิดอยากจะมีเลยในวงการ
แต่ก็มาจีบอยู่นะ
นั่นแหละไม่ไม่คิดอยากจะมีเลยเพราะด้วยความที่เขาอยู่ในวงการเลิกกันไปนานแล้วยังจะโยงอีกอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่า
ไม่มีดีกว่า
ไม่มีดีกว่าในวงการตัดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่คนที่เรา
แล้วคนนี้คุยกันมานานยังคะ
ก็ได้พักหนึ่ง
แต่เขาโอเคใช่ไหมถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้คุยจริงจังกับเขาอะไรเงี้ยเขาจะน้อยใจหรือเปล่าจ๊ะ
ฮะ
คนที่เราคุยอยู่อะเราบอกเออเราไม่ได้จริงจังไม่ได้ซีเรียสนะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะน้อยใจ
เออ
ไม่กลัว
หรือเปล่า
เนี่ย
เขาน้อยใจ
พอได้ยินอ่ะ
ตอนแรกอะเขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้สึกหรอกตอนนี้เริ่มรู้สึกแล้ว <laughs> ไม่มันมันเราทำงานไงแล้วก็
อ่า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 
เรื่องจริงจังเราก็ทำงานก่อนอะไรอย่างงี้
อ่า
จะพาไปพบคุณพ่อคุณแม่เลยไหมคะ
พ่อกับแม่เห็นแล้วเห็นแบบว่าได้คุยกันแบบผ่านจออะไรอย่างงี้ละโทรศัพท์
ไม่ แล้วพ่อเขาพ่อแม่ผ่านไหม
ผ่านไหม
ตอนนี้อะจริงๆพ่อคือสเปคก็คือแคบลงเรื่อยๆเรื่อยๆแบบว่าก็ก็โอเคผ่านแต่ก็ต้องมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราอยากมีแฟนจริงจังเมื่อไหร่อ่ะหมายความว่าที่เราจะคิดว่าเราพร้อมมีนะ
จริงๆหนูว่าโชคดวงหนูมันเป็นคนดวงดีแล้วโชคดีไม่ว่าจะเรื่องการทำงานร้องเพลงอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะหาเงินไปก่อนอะไรเงี้ยในวันข้างหน้าหนูว่าแฟนเนี่ยคุยกันไปเรื่อยๆความสบายใจ
อืม
คุยเมื่อไหร่แล้วมันตกลงเมื่อไหร่ค่อยค่อยแบบ ค่อยไปจริงจังตอนนั้นตอนนี้เราเก็บเงินเถอะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อายุยังน้อยด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้คือโสดแต่ไม่สนิท
โสดล็อกมง
เอ้
เออ
อะไรนะ
ย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ
ไม่มีเรื่องบ้านถามจ้าสร้างบ้านเลยเลยอะ
อ่าอ่าอ่า ธุรกิจทำอะไรนะพูลวิลล่าเหรอ
อ่ะฝากด้วยนะคะ
เออยังไงบ้าง
ฝากด้วยนะคะพูวิลล่า
เออยังไงบ้างยังไงบ้างอ่ะ
ยังไงบ้างตอนนี้
พูวิลล่าของจ้าเนี่ยใครที่อยากมีพูวิลล่านะคะพัทยานะคะไปได้เลยตอนนี้ตอนนี้เปิดโครงการสองแล้วแล้วก็มีสี่หลังเท่านั้น
เออคือไปพักได้เลย
เออ ใช่ค่ะ
ฟรีเหรอคะ
อ้าวจ๊ะไปไหนเลยไม่เก็บ insert เลย
ไปแล้วนะคะทุกคนฝากด้วยนะคะจะสร้างบ้านใครที่จะสร้างบ้าน renovate บ้านต่อเติมบ้าน built-in อย่าลืมจะสร้างบ้านนะคะ
อ่า
เออ โอเคค่ะ